สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ภาพยนตร์แฟนตาซีและซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆ ใครๆก็ชอบดู เพราะทั้งสนุกได้เห็นพลังวิเศษและ ซี จี ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่เชื่อไหมว่าคาแรคเตอร์เหล่านั้นมีอยู่จริง โดยเป็นบุคคลที่มีความสามารถและการแต่งตัวเหมือนกับตัวละครเหล่านั้นเปี๊ยบ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นคนเหมือนกับเรา นึกว่าหลุดมาจากหนังเลยนะเนี่ย ไอรอนแมน ใครเป็นแฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่ต้องรู้จักไอรอนแมน มนุษย์ในชุดเกราะเหล็กที่เกิดมาเพื่อต่อสู้กับเหล่าร้ายกันแน่ๆ เพราะมองมุมไหนก็เท่ระเบิด เลยทำให้หลายคนอยากบินได้แบบโทนี่สตาร์กบ้าง แต่ตอนนี้มีคนที่เข้าใกล้ความเป็นไอรอนแมนไปอีกหนึ่งก้าวแล้ว นั่นคือริชาร์ดบราวนิง นักประดิษฐ์สัญชาติอังกฤษที่สานฝันของตัวเองให้เป็นจริง ด้วยการคิดค้นชุดสวมใส่ติดไอพ่นทำให้คนคนนั้นเหาะไปบนอากาศเหมือนกับตัวละครในหนังเปี๊ยบเลย โดยจัดแจงสร้างอุปกรณ์ที่เรียกว่าเจ็ตสูทขึ้นมา สามารถขับเคลื่อนด้วยไอพ่นที่มีพลังทั้งหมด หก ตัว ทำให้ผู้สวมใส่บินทะยานขึ้นฟ้าได้ด้วยความเร็วสูงสุด ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระดับความสูงถึง สามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร ถอดแบบคาแรคเตอร์มาเห็นเห็น ถ้าใครอยากเป็นไอรอนแมนในชีวิตจริงบ้าง ไม่ยาก แค่เตรียมเงินไว้ราวๆ สิบสาม ล้านบาทเท่านั้น ฝันก็เป็นจริงแล้วค่ะ เรสกัน ใครว่าเป็นผู้ร้ายและจะไม่มีใครชอบ ไม่จริงค่ะ เพราะขนาดเรสกันคู่ปรับของกัปตันอเมริกา ยังไปโดนใจคอหนังอย่างเฮรี่โรดริเกซคุณพ่อชาวเวเนซุเอลาที่ชื่นชอบเอามากๆ ถึงขนาดทุ่มเงินกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท เพื่อให้ตัวเองเหมือนเวอร์ไรในภาพยนตร์ ซึ่งไม่ใช่แค่แต่งตัวคอสเพลย์แล้วจบๆไปนะ เพราะเขาเริ่มแปลงโฉมใบหน้าซะจนไม่เหลือเค้าโครงเดิม แม้กระทั่งดวงตายังถอดแบบมาเลยค่ะคิดดู ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้ทำทีเดียวแล้วจบ แต่เขาใช้วิธีค่อยๆเปลี่ยนไปทีละจุดจนมีหน้าตาอย่างที่เห็น แม้หลายคนจะแอบตะลึงกับความเหมือนไปหน่อย เจ้าตัวก็หาได้แคร์ไม่ บอกว่าตราบใดที่ลูกชายรักเขาเหมือนเดิม เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว และได้ข่าวแว่วๆมาว่า แค่ใบหน้ายังไม่พอ เฮรี่ยังมีแผนที่จะเปลี่ยนให้เหมือนทั้งตัวเลยด้วย ลงทุนขนาดนี้น่าจะไปเล่นหนังจริงๆนะเนี่ย กัปตันอเมริกา ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความนิยมเป็นอันดับต้นๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ กัปตันอเมริกามักจะติดหนึ่งในตัวละครโปรดเสมอ มีอาวุธเด็ดเป็นโล่ที่ใช้ทั้งต่อสู้และป้องกันอันตรายต่างๆ รวมถึงสามารถเรียกมันกลับมาที่เดิมได้ด้วย เจ๋งซะไม่มีล่ะ งานนี้แฟนตัวยง หรือจะปล่อยให้เป็นแค่จินตนาการ เพราะเจมส์ฮอบสันได้จัดโล่กัปตันเวอร์ชันชีวิตจริง ออกมาให้เห็นเป็นบุญตาแล้ว แต่ความเจ๋งไม่ได้มีแค่เหมือนอย่างเดียวนะ ยังแข็งแกร่ง ขนาดป้องกัน ทำลาย และบินกลับมาหาเจ้าของได้ โดยเขาใช้วิธีติดตั้งแม่เหล็กไฟฟ้าจำนวนสองตัวไว้ที่แขน พร้อมกับปุ่มเปิดปิด ให้โล่บินมาติดที่แขนเหมือนในภาพยนตร์เป๊ะๆ ทีนี้ต่อให้โยนมายังไง ท่าไหน แค่ทำท่ายื่นแขนเท่ๆ ออกไปรับ แค่นี้ก็เป็นกัปตันอเมริกาได้แล้ว เอ้า ทุกอย่างพร้อม เตรียมไปลุยกับเหล่าร้ายกันเถอะ เทพเจ้าทอ เทพเจ้าสายฟ้าพร้อมค้อนคู่ใจที่ไม่มีใครยกได้ รับบทโดยพี่คริส เฮมเวิร์ธนักแสดงหนุ่มหล่อล่ำสัญชาติออสเตรเลีย ที่ใครเห็นเป็นต้องกรี๊ดด้วยรูปร่างสุดแกร่งสมชายชาตรีเลยทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในไอดอลของนักเล่นกล้าม รวมไปถึงหนุ่มคนนี้ด้วย ที่ไม่ใช่แค่หุ่นเท่านั้น หน้าตาและบุคลิกยังคล้ายต้นแบบสุดๆ อย่างกับก๊อปปี้กันมาเลยล่ะ ภาพนี้สืบเนื่องมาจากปี สองพันสิบเจ็ด ที่เจ้าตัวโพสต์รูปกล้ามฟิตๆ พร้อมกับถือค้อนแบบเดียวกับคาแรคเตอร์ในภาพยนตร์ในอินสตาแกรมส่วนตัวทำเอาแฟนๆ สาวน้อยสาวใหญ่ถึงกับขยี้ตาแรงมาก มองผ่านๆนี้นึกว่านักแสดงตัวจริง ขนาดเบาๆ ยิ่งคล้ายขนาดนี้ ถ้าสวมชุดเต็มยศแบบในหนังแล้วก็ คงคิดว่าทอออกมาเดินเล่นในชีวิตจริงแน่ๆ ซูเปอร์แมน ตัวละครสุดแกร่งขวัญใจสุดคลาสสิกของหนุ่มๆ อย่างซูเปอร์แมน ปรากฏตัวกี่ทีทุกคนก็จำได้ เพราะมาพร้อมกับ signature เป็นผ้าคลุมสีแดง ชุดสีน้ำเงิน พร้อมกับแผ่นแปะหน้าอกรูปเพชร ด้านในเป็นตัวอักษร S ซึ่งแน่นอนว่าทั้งเท่ทั้งเก่งขนาดนี้ ใครบ้างล่ะจะไม่อยากเป็นแบบเขา ซึ่งในชีวิตจริงก็มีเหมือนกันนะ แม้จะไม่ใช่ด้านพละกำลัง แต่หน้าตาคล้ายก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โดยเป็นแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์นามว่าเฮอร์เบิร์ต ชาเวส ที่หลงใหลความเป็นซูเปอร์แมนมาตั้งแต่เด็ก ขนาดยอมลงทุนเปลี่ยนทั้งตัวให้เหมือนกับตัวละครที่ชื่นชอบ นอกจากนี้เขายังสะสมพวกหุ่นและฟิกเกอร์ต่างๆ จากภาพยนตร์ดังกล่าวไว้มากมายที่บ้านหลายพันชิ้น โดยตั้งใจว่าจะสะสมให้ได้ถึงหมื่นชิ้นด้วย ถึงขนาดเตรียมจะย้ายบ้านเพื่อให้มีพื้นที่เก็บเพิ่ม นี่ถ้ามีพลังวิเศษขายด้วย เชื่อหรือว่าเขาจะต้องเป็นคนแรกที่ซื้อมาไว้ครอบครองแน่ๆ วูฟเวอรีน อีกหนึ่งตัวละครที่โด่งดังตลอดกาลของทีม X-Men ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ด้วยท่าทางดู bad bad แต่เวลาต่อสู้สุดจะ cool ของวูฟเวอรีน ใครเห็นก็ต้องชอบเป็นธรรมดา อย่างที่รู้ว่าหนังจบอารมณ์ไม่จบ เพราะมีการคอสเพลย์ตัวละครตัวนี้อย่างล้นหลาม ไม่แพ้ตัวละครอื่นๆ แต่นอกจากฮิวจ์แจ็คแมนที่แสดงเป็นวูฟเวอรีนได้เหมือนมากๆแล้ว ก็มีหนุ่มราหุล รอนนี่ จากดินแดนภารตะ หรืออินเดียอีกคน ที่นอกจากหน้าตาจะหล่อเหลาไม่แพ้ต้นฉบับแล้ว ยังมีกล้ามแน่นๆ ให้สาวแท้สาวเทียมกรี๊ดกราดกันด้วย และที่ร่างแฝดดูเซียวขนาดนี้ เพราะว่าเขาเป็นนักเพาะกายมืออาชีพอยู่แล้ว พอจับมา makeover เซ็ตผม ใส่กรงเล็บเข้าไป มองมุมไหนก็ใช่เลย อย่างกับพี่น้องที่พลัดพรากเชียวล่ะ อ๋อ และกว่าจะหุ่นเสียเปียทุกกระเบียดนิ้วอย่างที่เห็น หนุ่มราหุลเขาต้องใช้เวลาปั้นนานกว่า แปด ปีเลยล่ะ ใครเป็นแฟนคลับวูฟเวอรีนจะลองทำตามบ้างก็ได้ ไม่ผิดกติกาค่ะ ฮอคอาย ถ้าจะกล่าวถึงตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่มีพลังวิเศษอะไรเลย แต่ความสามารถล้นเหลือ และเป็นที่รักของแฟนๆ หลายคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าฮอคอายใช่ไหมคะ เพราะเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ใช้ธนูเป็นอาวุธและยิงแม่นมาก ซึ่งคนแบบฮอคอายไม่ได้มีแค่ในหนังเท่านั้น โลกแห่งความเป็นจริงก็มี นั่นคือลาสแอนเดอร์เซน จิตรกรและนักประพันธ์ชาวเดนมาร์ก ผู้มีความสามารถด้านการยิงธนูแม่นเหมือนจับวาง ใกล้ไกลแค่ไหน พี่เขาก็จัดให้ได้หมด โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าเขาได้ศึกษากลยุทธ์และวิธีการยิงธนูแบบต่างๆ พร้อมกับฝึกซ้อมจนชำนาญ ทั้งการยืนยิงแบบเป้านิ่ง เป้าเคลื่อนที่ ใส่รองเท้าสเก็ตแล้วยิง หรือการยิงธนูผ่านมีดที่ตั้งเอาไว้จนแยกเป็นสองแฉกก็จิบจิบ ฝีมือดี ลีลาเด็ดขนาดนี้ หรือว่าจริงๆแล้วเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ปลอมตัวมากันแน่ สไปเดอร์แมน ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ถูกนำมาสร้างบ่อย ทั้งทำเป็นภาคต่อและลงทุนใหม่มาแล้วหลายรอบ แฟนๆคงนึกถึงเรื่องสไปเดอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความสามารถโดดเด่น นอกจากจะปล่อยใยได้แล้ว skill การปีนป่าย เสาไฟฟ้าหรือกำแพง ตึกต่างๆ ก็แจ่มจนต้องยกนิ้วให้ แต่หากคุณรู้จักกับนิโคลัสคูลิสผู้แข่งขันรายการ American Ninja Warrior จะต้องคิดเหมือนเราแน่ๆ ว่าเขาน่ะยังกับฝาแฝดที่พลัดพรากของคุณแมงมุมเลยนะ เนื่องจากนิโคลัสสามารถปีนป่ายอุปสรรคและสิ่งกีดขวางต่างๆ ที่เราคิดว่ายาก แต่เขาทำได้หมด และมักจะชอบไปโชว์ skill พลัง ด้วยการปีนป่ายตามสถานที่ต่างๆ ทั้งเสาไฟฟ้าหรือกำแพงก็เอาอยู่ทุกงาน โดยไม่ลืมสวมชุดสไปเดอร์แมนด้วย ถึงจะไม่รู้ว่าเขาเป็นแฟนคลับเจ้าตัวพ่นใยเลเวลไหน หากดู skill ต่างๆแล้ว คิดว่ามันคงจะฝังลึกเข้าไปในระดับ ดี เอ็น เอ แล้วล่ะ Silver Surfer คอหนัง Fantastic Four ของคุณหน้าคุณตา Silver Surfer ผู้ถือกำเนิดมาจากเทพปีศาจกาเล็กตัส จากดาวเซลล่าโผล่มาในภาพยนตร์ครั้งแรกและครั้งเดียวในภาค Rise of the Silver Surfer ปี สองพันเจ็ด เป็นคู่ต่อสู้ตัวฉกาจของ Fantastic Four ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าความโดดเด่นของคาแรคเตอร์นี้มันไปโดนใจของหนุ่มๆเหล่านี้ได้ยังไง พวกเขาเลยแต่งคอสเพลย์เป็น Silver Surfer เพื่อไปอวดโฉมกันค่ะ ทั้งแบบ makeover สุดปัง เท่ระเบิดระเบ้อไปจนถึงแบบเอาฮาแค่สวมชุดฟิตฟิตสีเงิน ใส่หน้ากากพร้อมกับสเก็ตบอร์ดสีเงินก็เพียงพอ แล้วก็ขอโซโล่เดี่ยวไม่เกี่ยวกับใคร ออกไปตะลอนกันสักหน่อย บอกเลยว่าสองลุคนี้ feedback ปังปุริเย่มาก ไปไหนมาไหน คนนี้มองกันเป็นตาเดียว กันนะ ชุดดีแถมยัง acting เด็ดเหมือนตัวละครอีก ไม่ให้เหลียวหลังได้ยังไงล่ะเนอะ แบล็กวีโดถ้าพูดถึงฮีโร่หญิงสุดเซ็กซี่ อดีตสายลับที่ครองใจหนุ่มๆหลายคน จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากแบล็กวีโดที่เจอกันครั้งแรกในภาพยนตร์ไอรอนแมนภาค สอง และหลังจากนั้นเราก็พบเจอเธอเรื่อยมา จนถึง Avenger Endgame ซึ่งแน่นอนว่านักแสดงที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี คงไม่พ้นสกาเลตโจแฮนสัน แต่ใครจะเชื่อว่ามีคนที่ถอดบุคลิกของแบล็กวีโดและนักแสดงออกมาได้เป๊ะปังกันจริงๆ โดยเป็นสตันท์แมนสาวสวยอย่างไฮดี้มันนี่เมเกอร์ผู้มากประสบการณ์คนนี้ แม้หน้าตาจะไม่ใช่ แต่ฝีมือการแสดงนั้นเฉียบจัดจนต้องยกนิ้วให้ ไม่ว่าแบล็กวีโดจะโผล่ไปเรื่องไหน เรื่องนั้นต้องมีเธอเสมอ แอคชั่นหนักแค่ไหนก็ผ่านฉลุยจนเราอดสงสัยไม่ได้ว่า จริงๆ แล้วไฮดี้นั้นไม่ใช่คนธรรมดา อาจเป็นสายลับสุดแซ่บปลอมตัวมาก็ได้ ใครจะรู้
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ